ไหนขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะคะน้องเดียสกายปาร์คค่ะ ก็ไม่รู้สินะจะอธิบายยังไงพอเจอคนโดนใจ ทำไมอยากโดนใจ ก็ไม่รู้สินะแต่ว่าหัวใจมันสั่งอยากให้เธอมานั่งคุยบ้างอะไรบ้างก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาให้เธอนั้นนะชอบฉันทีเธอ ยังว่างที่เธอ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ ก็ไม่รู้สินะ จะเปิดใจลา ถ้าได้เข้ามาเป็นแฟนกันนะ เลย อยู่ลำพังว่าหนาวได้อยู่ลำพังว่าเหงาอยากมีแฟนอย่างเขาเลิกเหงาสักทีเอ้ยอยากชวนเธอมารักมาคบเป็นคนคุ้นเคยอัพลงเฟซเบยว่าเธอน่ะแฟนเรา ก็ได้แต่โอ้โห ภาวนาให้เธอนั้นนะชอบฉันทีเธอ ยังว่างที่เธอ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธอ นี่แค่จับมือนะ ขอบคุณค่ะจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ ก็ไม่รู้สินะ จะเปิดใจลา ถ้าได้เข้ามาเป็นแฟนกันนะ เลย อันไหนขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว สงสัยพี่แกจะโสดมานานแล้วนะคะ ก็ไม่รู้สินะจะอธิบายยังไงพอเจอคนโดนใจ ทำไมอยากโดนใจ ก็ไม่รู้สินะแต่ว่าหัวใจมันสั่ง อยากให้เธอมานั่งคุยบ้างอะไรบ้างก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาให้เธอนั้นนะชอบฉันทีเธอ ยังว่างที่เธอ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีเมียติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออยากมีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอ โสดพอรักก็ไม่รู้สินะ จะบอกลีลา ถ้าได้เข้ามาเป็นแฟนกันนะกินเลย อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดกราดนะคะจากด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ว้าว ตายแล้ว อ๋อยังไม่ตายนะคะเป็นแค่คำอุทานค่ะพี่ <laughs> ก็กราบสวัสดีทักทายทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้น้องเดียสกายปาร์คนะคะศิลปินจากค่ายสกายปาร์คมิวสิกนะคะโหดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มีโอกาสมามอบความสุขด้วยเสียงเพลงนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวตลาดนาคิงคองกันทุกท่านเลยเนาะอ่ะขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยเร็ว แป๊บหนึ่งนะคะด้านนี้กับด้านนี้นัดกันมาหรือเปล่าคะ มีแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่ถูกกันเลยคะ อ๋อถูกกันนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะให้สนุกสนานนะคะกับน้องเดียสกายปาร์คกันต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้ช่วงแรกก็จะเจอนะคะกับน้องหนิงปัทมากันไปแล้วนะคะหรือน้องหนิงมาสเตอร์คีนะคะ แท็ก3กับพี่แท็ก3แท็ก3นะจ๊ะ โอ้ยตายเลยน้องๆแดนเซอร์ของเราขึ้นมาแล้วนะคะ แป๊บนะคะโอ้โหนี่แดนเซอร์ค่ะถ้าจะสวยกว่านักร้องขนาดนี้เนี่ย ตกงานเลยนะคะหนูอีกหน่อยนะเนี่ยแดนเซอร์สวยทุกคนเลย หัวหน้าวงเลี้ยงดีๆนะคะเนี่ยอวบอึมทุกคนเลยนะคะ อะไรนะคะ อ๋อแบบนี้เลยชอบเนาะพี่เนาะเขาบอกว่าหุ่นอย่างเงี้ยกอดอุ่นนะคะ แท็ก3ค่ะพี่ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวได้เต้นด้วยกันแน่นอนนะคะพี่สักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะยืนสวยๆก่อนนะคะลูกอ่ะแอคท่าสวยๆค่ะ กินข้าวมาหรือยังคะ อ๋อกินข้าวแล้วนะคะด้านนี้ล่ะคะกินข้าวแล้วเนาะวันนี้เต็มที่นะคะเอาแรงๆนะคะวันนี้ เต้นดีนี่ติ๊บกระจายนะคะคุณพี่ด้านหน้าเห็นไหมเตรียมตัวควักแล้วนะคะ มา ฮะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะจากน้องลำไยไหทองคำกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะผู้สาวขาเลาะมาเฮ้เฮ้ฮู้อ่ะอ่ะอ่ะ โยกไว้โยกไว้ เฮ้เฮ้ เฮามันผู้สาวขาเรี บ่แม่นผู้สาวขาเล บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้เยอะโม การบอกการบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบัดใดยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด เฮ้เฮ้ฮู้ เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby มา ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอมาอยากเป็นผู้สาวอาย เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะขอมือหน่อยแล้ว เอ๊ะ น่ารักมากนะคะพี่ชายสุดหล่อขอบคุณกันด้วยค่ะ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ว่าอายสิคิดจังใด ติดรอยังพอแก่ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาหูแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอ สิสมอายบ่ เฮ้เฮ้ฮู้อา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  ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีกันด้วยนะคะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว โอ้คุณพี่คะ เจ็บคอบ้างไหมคะนั่น ไม่นะคะน่ารักมาก แท็กถัดไปค่ะพี่ อะไรนะคะ ผู้งามปานนี่โอ้ยจริงๆแล้วเป็นคนใต้นะคะเนี่ยแต่พอจะฟังอีสานรู้เรื่องบ้างเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจากซิงเกิลใหม่จากพี่จ๊ะอาสยามกันสักเพลงนะจ๊ะ ช่วยจีบหนูหน่อยนะคะอยากจะบอกว่า อร่อยแน่จ้า เฮ้เฮ้เฮ้ แดนเซอร์เต้นได้นะคะอาจัดไปลูกเฮ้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  เน่เน่เน่ต้องอย่างนี้ มองอะไรคะท่านดูตาเป็นมันนะเนี่ยต้องประชิดแบบนี้มันสถานชอบก็ต้องกล้ากล้าถ้าหวันก็ต้องกล้ากล้ามัวแต่มองแค่ตาไม่รู้ไม่อาย สวยนะไม่ค่อยมาแต่ถ้าอยาก
แต่มันใกล้แล้วล่ะ
มีแต่คนถูกใจกันเป็นล้านชอบก็ต้องมาจีบอยากได้ก็ต้องรีบรีบคนมารอต่อแถวยาวเป็นพัน ถ้าได้ลองคบดูไม่นานจะรู้ ว่าถึงใจ อันลีลาลวดลายระดับที่เธอต้องรออาหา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 ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาลองสักคำมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน โตแล้วไม่ต้องอายมัวแต่ต้องอยู่ได้ไม่ใช่เป็นประกันนะคะ มาลองสักคำละมาชิมสักคำมาเหอะอย่าทำชักช้า เพื่อถ้าใครเข้ามาคว้าฉันไปตอนนะรู้นะคะว่าใครจะเสียใจ เอาเซ เอาเซ เอาเซสักนิดรับรองติดใจ ต้องลอง ให้ไหว ลองแล้วจะรู้ว่าฉันอร่อย เต้นพร้อมกันได้ไหมคะลูกเฮ้เฮ้ ย่อไว้ลูกย่อไว้ถูกต้องแล้วลูก เฮ้ มองอะไรคะท่านดูตาเป็นมันนะนี่จ้องแบบนี้ประชิดมันสถานชอบก็ต้องมาจีบอยากได้ก็ต้องรีบรีบคนมารอต่อแถวยาวเป็นพัน ถ้าได้ลองคบดูไม่นานจะรู้ ว่าถึงใจ อันลีลาลวดลายระดับที่เธอต้องรออาหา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 ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาลองสักคำมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน โตแล้วไม่ต้องอายมัวแต่จ้องอยู่ได้ไม่ใช่เป็นประกันนะคะ มาลองสักคำละมาชิมสักคำมาเหอะอย่าทำชักช้า เพื่อถ้าใครเข้ามาคว้าฉันไปตอนนะรู้นะคะว่าใครจะเสียใจเอาเซ เอาเซ เอาเซสักนิดรับรองติดใจอาศัยไว้ลูกต้องลอง ให้ไหว ลองแล้วจะรออะไรเอาเซ เอา ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาลองสักคำมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน โตแล้วไม่ต้องอายมัวแต่จ้องอยู่ได้ไม่ใช่เป็นประกัดนะคะ มาลองสักคำนะมาชิมสักคำมาเถอะอย่าทำชักช้า เพื่อถ้าใครเข้ามาคว้าฉันไปตอนนะรู้นะคะว่าใครจะเสียใจเอาเส ย่อไว้ลูกย่อไว้ เอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โอ้โอ้เป็นอะไรคะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นด้านนี้ด้วยนะครับผม ไหนวันนี้ใครรวยขอเสียงหน่อยครับ
วู้
ไหนวันนี้ใครหวยแดกต้องกินมาม่าเหมือนผมขอเสียงหน่อยครับ
โอ้
โอ้โห
ด้านหน้านี่หัวแดงทุกคนเลยค่ะพี่
เดี๋ยวก่อนครับน้องเดีย
จ๋า
อ๋อจับมือแป๊บนึงสวัสดีครับผมแนะนำตัวนะครับผมโน้ตมหัศจรรย์นะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็มาเดินตลาดนะครับ
เอามาเดินตลาดเหรอพี่
มาเดินตลาด
นี่ชุดเดินตลาดพี่หล่อขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละเดินตลาดแล้วเนี่ยพาแม่พาหลานขึ้นมานะครับเดี๋ยว้ก่อนครับน้องเดีย
โอ ค่ะ
เมื่อกี้พี่ไปนั่งข้างล่างมา
ยังไงคะ
มีพี่ๆผู้ชายกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่า
บอกว่า
ขอท่อนเมื่อกี้อีกสักรอบหนึ่งได้ไหม
ท่อนอะไรคะ
อ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาชอบมากเขาบอกว่าเขาฟังแล้วเขาฟิน อีกสักรอบนึงรอบนึง
ถ้าได้ลองคบดูไม่นานจะรู้ว่าถึงใจ
กลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เลย กลุ่มนี้เลย
ลีลาลวดลายระดับที่เธอต้องร้องอาหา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 
โอ้โห
แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs>
อะไรนะอ๋อ
พี่เขาถนัดบันเดาช่วงล่าง
โอ
พี่ก็บอกว่าเห็นเขาเมาอย่างนี้นี่สุดยอดแล้วนะครับ
้ ค่ะ
วันนี้ก็ ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเดินตลาดแล้วก็ได้ขึ้นเวทีนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
นักร้องน้องใหม่นะครับ
ไหนๆขึ้นมาแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
โชว์สักเพลงสองเพลงได้ไหมคะ
โอ้โหพี่บอกเลยว่าพี่ขี้อายมาก
พี่ข้างหน้าเปลี่ยนแผ่นเลยก็ได้นะคะ
ขี้อายมากนะครับ
พี่ไม่ต้องอายแล้วเลยพี่ขึ้นมาขนาดนี้ไม่ต้องอายนะคะจริงๆแล้วขอฝากด้วยแล้วกันนะคนนี้คือพี่ชายของหนูนะคะพี่นันมหัศโจทนะคะ
<laughs> ครับผม โน้ตมหัศจรรย์
ก็ช่วยหน่อย
ครับผมโน้ตมหัศจรรย์นะครับไม่รู้ว่าจำหน้าผมได้หรือเปล่าเพราะว่าผมเพิ่งเป็นพิทิศนะครับ
อ๋อนี่เป็นทิศเหรอคะ
เป็นทิศโน้ตครับเพิ่งไปบวช้มา
โอ เพิ่งไปบวชมานะคะ
ครับผมละครที่เพิ่งจบไปนะครับทางช่อง7สีนะครับ
เรื่องอะไรคะพี่
สองเรื่องนะครับเรื่องแม่ดอกรักเล่แล้วก็คุณนายสายลับนะครับผม
ค่ะ ฝากไปด้วยแล้วกันอุ้ย
เป็นละครตอนเย็นนะครับรับบทเป็นพี่ผันครับ
นี่ พี่ผ่านโอ้ยพี่ผ่านค่ะ
พี่ผันครับพี่ผัน
นี่ยืนข้างพระเอกเหรอเนี่ย
คำแก้ว
โอ้ยพี่หนู
เอาคนละช่องกัน
ไม่ใช่คำแก้วหนูคำขวดแล้วพี่
<laughs> โอเคครับผม
ด้านหน้าถ้าพร้อมแล้วปล่อยเพลงได้เลยนะคะพี่
สาวๆด้านนี้ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวนะ
ค่ะพี่ชายว่าไงคะ
โอเคโอเค
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มา
ช่วงนี้สนุกสนานกันได้ด้านหน้าเวทีนะคะ
เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับวัยรุ่น
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้ มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหนแบตเสื่อมไว้ชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้าคิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงาแต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ อาโธคนดีเชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะ
เอวดีมากด้านล่าง
อาถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธออย่างวันนี้ไม่มีตังยังโชว์เบอร์ไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักใครว่าไงครับอยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไม่รัก จะยึกยักไปไหนละแม่คนยืนอ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพักฟื้นคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกันพร้อมกันมา อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืนสุดยอดเลย
ไป
บอกว่าจีบได้แฟนฉันจะตายละมาจีบแล้วก็หายนึกว่าตายคนละโทรก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทรตอบก็ไม่ได้ก็มือถือหมดโปรเฟซก็ไม่ใช้ไลน์ก็ไม่มีโทรมาทีไรก็ตังค์หมดทั้งกระปีแบตก็ไม่ชาร์จสัญญาณก็ไม่ติดมันน่าหงุดหงิดอารมณ์เสียทุกที
กูดุจังเลย โอ้ยอย่างงอนนะตัวเองอย่างงอนนะ
งอนแล้ว
เดี๋ยวร้องเพลงเสร็จเดี๋ยวซื้อปลาร้าให้กินเลย
โอ้กองชอบด้วย
<laughs>
ขายเงินก็ได้
โอ้ยงอง่ายจริงๆผู้หญิงอะไร
ไป
มาช่วยกันครับอยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน20 บาท
ไป
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ลงอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ไม่ได้แล้วพี่ เป็นเกาอยู่ไม่ได้ค่ะ
อีกนิดหนึ่งพี่จะตดแล้วนะเนี่ย อยากจะเซฮัน โลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน อโทคนดี รักเราก็ยังมีโปร ยังไม่หมดโปร สักหน่อย อย่าทำน้อยใจ โอ้รับทิปก่อนรับทิปก่อน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับผมขอถามหน่อยอันนี้ที่ให้ผมนี่คือให้เพราะความชื่นชอบหรือว่าจ้างผมลงมาจากเวที
ชอบค่ะชอบ
ครับผม
พี่เปลี่ยนแผ่นเลยก็ได้นะคะด้านหน้า
อ๋อเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอยากฟังหมอลำ
ว่าอะไรคะ หมอลำค่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนเลยนะครับ ถึงเบ้าหน้าผมจะเป็นคนใต้แต่ผมนี่ชื่นชอบภาษาอีสานมาก
เหมือนกันหนูนี่คนใต้โดยสายเลือด
พี่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแฟนคลับมา
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับครับผม คำแพงโอ้ยจริงๆอ่ะผมร้องได้นะแต่ผมไม่ได้มี backing track มา
งานหน้านะพี่งานหน้าเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวงานหน้า
งานหน้าเจอกัน
ครับ
ตรงไหน เดี๋ยวหนูโทรบอกพี่เดี๋ยวถามป๋าสมชายก่อน
โทรบอกซะด้วยถ่ายรูปก่อนครับ
นี่เป็นวิธีแอบขอเบอร์ผู้ชายโดยแนบเนียนนะคะ ถ้าด้านหน้าพร้อมแล้วปล่อยซาวได้เลยนะคะพี่
โอเคครับผม
ค่ะ
ครับผม ใต้อำเภอไหน
ใต้อำเภอไหนอำเภอไหนพี่
อำเภอไหนวะ
หนูอยู่สงขลาค่ะพี่อำเภอสิงหนคร
สิงหานคร
จ้า
อยู่สตูล
อ๋ออยู่สตูลนะพี่เบ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เบ้าด้วยนะคะ เอา
นี่
คนละม่องไง ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่างพี่คนนี้นี่ผมฟังแล้วผมเชื่อว่าพี่เป็นคนใต้
ยังไงคะ
แต่พี่เสื้อดำคนนู้นนี่สำเนียงมันออกไปทางเขมรนิดนึงจิ๊ดหนึ่งจิ๊ดเดียว หนองบัวลำพู
น้องบัวลำพู
โอเคครับหมอลำมายังครับหมอลำ หมอลำยาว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 เดี๋ยวว่ายาวยาวเดี๋ยวว่ายาวยาว
ปล่อยน้ำใส่นาน้องค่ะพี่
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อปาบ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 
กดมาเลยกดมาเลย
อร่อยจริงๆมาหมอลำเลยครับผมพี่น้อง
จัดให้กันตามคำขอนะคะ
เพลงนี้นี่
อายขอหมอลำหน่อยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนสาวๆด้านนี้จะหลับ อย่าหลับนะพวกเรา
จัดให้กันเลยนะคะ
อย่าเพิ่งหลับนะครับสาวสวยแก๊งนี้อย่าเพิ่งหลับนะครับ
กลับเช้าแล้วแหละตรงเนี้ย
มา
น้าคำน้อยน้องแห่ง อยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้น้องปล่อยน้ำใส่น้าน้อง
ทำไม โอ้ย สงสารน้องจังเลยน้องนาแห้งนะครับ
ไป
เฮ้ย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  มา
โอ๊ย
ปีนี้ฝนบ่ดีหน้าก็แรงหน้าก็แรงแห้งแห้งคักแต่นอคักแต่นอคักแต่นอให้ซอยบ่ น้องจ๋าหน้าน้องต้องการนะ
รู้ด้วยอ่ะหน้าท้องน้อยที่แม่ให้มา
ทำไม
ปั่นกันนาจนว่า ยังบอกเคยได้ว่าไทย รอแต่อายมาไทยอามาดันดันดัน นั่งรกยาไปวันวันทั้งแสบทั้งคันบักหอยมันตำตรี พอจะดูสิทำทีเอาปลาปลาลงดินบ่ได้
เอาว่าไงครับที่ให้อายเฮ็ดจังใด คืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้องที่เอาน้ำเอาไหลสำใด บอกมาไวๆอายพร้อมจะปล่อยน้ำอายสิไปปล่อยน้ำใส่หน้าคนงามหน้าน้องแห้งๆพอที่ได้ งามที่ได้กระดำทำนาตามฤดู
ขยับเข้ามาไปหลังนะให้แน่
น้องน้องจ้าป้ากันแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่มาก ยังขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าป้ากันแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าคงไม่น้อยยังขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ปล่อยน้ำใส่แน่
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
อ่ะซอยซอยพี่น้องซอย อะไรแรงไว้ลูกเฮ้ยเฮ้ย
เต้นดีๆนะช่อง3ถ่ายทอดสดอยู่นะ
สวัสดีด้วยนะคะพี่
สวัสดีครับ
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปนับนะให้แน่
น้องน้องจ้าป้ากันแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าคงไม่น้อยยังขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้ำให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่น้ำให้แน่
น้องน้องจ้าป้า คันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าคงหน่อยๆฝากคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอย take care
ลืมตัวลืมใจ
ลอยน้ำใส่แท้ลอยน้ำใส่น้าน้องแน่
ลอยน้ำไป
ลอยน้ำใส่น้าน้องแน่
ขอบคุณค่ะ